มาแล้ว 48 ครับ รถท้องถิ่น 48 นะฮะ สุไหงโกลก สุราษฎร์ธานีครับผม กำลังจะเข้าจอดชุมทางหาดใหญ่ครับ เป็นสถานีที่ใหญ่มากนะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ สถานีหาดใหญ่ จอดนานด้วยนะฮะวันนี้
โปรดทราบค่ะ ท่านผู้โดยสารที่ชิดขอบในชานชาลาทางที่ 2เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณาถอยห่างจากเส้นขาวขอบชานชาลาทางที่ 2ด้วยค่ะ โปรดทราบค่ะท่านผู้โดยสารที่ชิดขอบในชานชาลาทางที่ 2เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณาถอยห่างจากเส้นขาวขอบชานชาลาทางที่ 2ด้วยค่ะ อีกสักครู่ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 448เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาทางที่ 2ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับมีรปภนะฮะเป่านกหวีดนะครับผม เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารนะฮะขบวน 48 นะครับ โอ้ ถูกนะฮะหาดใหญ่
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางหาดใหญ่ ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
เยอะมากครับ
ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
Attention please, welcome to Hat Yai Junction Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates you choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
เดี๋ยวมีการเปลี่ยนรถจักรนะครับผม